ดูจมูกจมูก แฮ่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 
แฮ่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 
ทำท่าทำ
อย่าโวยวายอย่าโวยวาย
ทำท่า ทำท่านี้มันสลด
มันเห็นทำท่าดีดนิ้วมันกลัวนะมันกลัวโดนดีดหู
หายหายยัง
เบิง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  <laughs> ปูปูโปโพ
กลัวไหมอ่ะฮะกลัวไหม <laughs>
มันได้กลิ่นปลาทูคุณผู้ชม <laughs> ดูหน้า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  งางามันบนบน
นี่นี่ อืมอืมนั่นเนี่ย
นางเห็น นางเห็นปลาทู
นั่งบนอยู่นะ
นางเห็นปลาทูนางมานั่งเฝ้า
<laughs> ดูตาเลย โอเค
เลียวเลียวปาก เลียวปากแผลบๆเห็นไหมเนี่ยเห็นตัวในกล้องไหมเนี่ย เห็นตัวในกล้องไหม
ดูจะโงกดูจะโงกดู
ก็มันเห็นมันเห็นตัวเองในกล้องมันเห็นตัวเองในกล้อง
จะโงกดูด้วย
มันเห็นมันเห็นตัวเองในกล้อง สวัสดีคุณผู้ชม อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษ ไม่พิเศษหรอกพูดไปงั้นแหละให้มันพิเศษ ขณะนี้เวลาตีสองเนื่องด้วยว่าหิวไงแล้วกลับมาจากทำงานใช่ไหมคุณผู้ชมก็ไม่อยากกินอะไรหนักๆก็เลยกินนี่ ชวง ป่นปลาทู
แมงดา อะไรเนี่ย เงาเงาเนี่ย
ป่นปลาทูแมงดานะคุณผู้ชมหรือน้ำพริกปลาทูแมงดานั่นเอง นะจ๊ะ ไม่กินข้าวเพราะว่า ตอนกลางคืนไม่กินแป้ง
ดูจมูกจมูก แฮ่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 
แฮ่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 
ทำท่าทำ
อย่าโวยวายอย่าโวยวาย
ทำท่า ทำท่านี้มันสลด
มันเห็นทำท่าดีดนิ้วมันกลัวนะมันกลัวโดนดีดหู
หายหายยัง
เบิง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  <laughs> ปูปูโปโพ
กลัวไหมอ่ะฮะกลัวไหม <laughs>
นั่งเฉยๆเลย มันได้กลิ่นปลาทูคุณผู้ชม <laughs> ดูหน้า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  งางามันบนบน
นี่
คือจะบอกว่ากลางคืนกินได้นะคุณผู้ชมแต่ว่าก็อย่าพยายามกินแป้งกินข้าวนะ ก็กินพวกนี้กินได้
อืม เผ็ดมาก
อร่อย
ไม่ได้ว่าอะไรเผ็ดมาก
อันนี้ ป่นปลาทู หอมมาก
เหม็น แมงดา
หอมแมงดา
เหม็น
อันนี้เป็นหน่อไม้ที่แม่กู้เอามาให้นะครับ
ที่แม่กูไปหามา
ฮะ อย่างนะ
ที่แม่กูไปหามา <laughs>
โอ้
เผ็ดไป กินไม่โดนพริกแล้วกัน อืมเหงื่อออกหัวเลย
แซ่บ แซ่บปะ
ใช่ใช่มาก เป็นคนลาวหรือคนอีสานคนอีสานใช่เหรอ
เออมันเผ็ดจริงว่ะ คือคำสองคำแรกมันไม่เผ็ดหรอกแต่กินกินไปแล้วมันเผ็ด
คำแรกนี่ก็เผ็ดเลยค่ะ
ไม่เราไม่ได้บอกนางได้ไงว่าไม่เอาเผ็ด นางก็คงจะทำแต่ รักพริก มะระขี้นกมีประโยชน์นะคุณผู้ชม บางคนก็กินไม่ได้เพราะมันขม
กินสดอร่อยกว่า
แต่ ใช่แต่ว่าจะบอกว่ากินสดอร่อยกว่ากินลวกนะบางคนก็กินลวก
ขมไหมขมแต่มันขมแบบ ทนได้มันไม่ได้ขมแบบ
ขมกินได้อ่ะ มันขมกินได้
ตีอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย อืมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อะไร หืม จะกินปลาทูเหรอ หืม
นางโวยวายนางโวยวาย
คนละโต๊ะคนละโต๊ะกันหนึ่งตัว
มึงนี่นี่
อืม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 เนี่ย
นางเห็น นางเห็นปลาทู
นั่งบนอยู่นะ
นางเห็นปลาทูนางมานั่งเฝ้า
<laughs> กูตาเลย โอเค
เลี้ยวเลี้ยวปาก เลี้ยวปากแผลบๆเห็นไหมเนี่ยเห็นตัวเองในกล้องไหมเนี่ย เห็นตัวเองในกล้องไหม
ดูชะโงกดูชะโงกดู
มันเห็นมันเห็นตัวเองในกล้องมันเห็นตัวเองในกล้อง
ชะโงกดูเนี่ย
มันเห็นมันเห็นตัวเองในกล้อง
ชะโงกเงี้ยมันนกคูกเลยอะ จริงๆอะทำได้นะ เพราะว่า แต่ว่าพูดผิด ช่วงนี้ลดความอ้วนไง แต่ว่าไม่ค่อยทำ
ทำ
<laughs> จะชอบกินแบบกะอิ่มแล้วก็ค่อยนอนแต่มันก็ไม่ดีหรอก
มันไม่ดีเลยแหละกินตอนหลังเที่ยงคืนเนี่ย จริงๆสี่ห้าทุ่มเนี่ยก็ไม่ควรกินแล้วนะคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็เป็นผักไง ไฟเบอร์
แล้วชอบกินผักอยู่แล้วไงทั้งสองคนชอบกินผักอยู่แล้ว
ชอบอันเนี้ยแครอทอร่อย
นี่
เฮ้ยทำมาเลย
ขั้นแขว
มันจะคันแขวปลาแล้วทีเนี้ยมันก็กัดปลาคืนแล้ว
ขั้นแขวแมวขั้นแขวแมว จะสร้างให้
ว่าให้แปลว่าอะไร
เป็นตาสร้างให้
แปลว่าอะไรล่ะ สร้างให้อ่ะ เหรอ
อะไรวะแปลว่าอะไรวะ
เห็นไหมเรายังไม่รู้เลย
เป็นตาสร้างให้แปลว่าอีหยังวะ
เออ
อะไรวะ คือกูจะแปลยังไงวะ
เออ
เป็นตาสร้าง
คันแขวเงี้ยเหรอ
เออขั้นแขวอ่ะมันขั้นแขว
คันแขวคือแบบว่ามันเคี้ยว
มันเคี้ยวเป็นตาสร้าง เป็นตาสั่ง แปลว่าอะไรวะภาษาภาษาไทยนึกไม่ออกว่ะเป็นตาสั่ง
เออ ก็เป็นตะลิโตนอ่ะ
น่าสงสาร
อันนี้คือต้องขอดูหน้าทาง
เป็นตาสั่งเนี่ยแบบว่า กูจะอธิบายคำนี้ยังไงวะเออนึกไม่ออกจริงๆว่ะ เป็นตาลิโตนนะสงสารเป็นตาสั่งนี่อย่างวะ
น่ารัก
แปลว่าอะไรวะนึกไม่ออกจริงๆว่ะ
มันเกี้ยว
มันเคี้ยวก็ขั้นแขว ขั้นแขว
แล้วเป็นแต่แปลแปลว่าอะไรล่ะ
เออ คือกอนเดอร์เป็นตาสั่งแปลว่าอย่างวะ
ก็นึกก่อนแล้วก็ค่อยใส่ ตาเกมนี้แล้วกัน
เป็นเป็นตาสั่ง หน้าชังนั่นแหละ แบบน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย
หน้าขาดแล้วหน้าชามันเกี่ยวกันตรงไหนอ่ะ
มันอธิบายมันไม่ใช่ว่ะมันไม่ใช่คำเนี้ยเป็นตาสั่งมันอีหยังวะแปลว่าอีหยังวะคือบอก ไม่แต่ว่าแปลว่าอะไรคือบอก เออ มีแต่พูดแต่พอจะนึกแปลจริงแปลไม่ออกว่ะเป็นตาสั่งแปลว่าอีหยังวะ
คือแบบเหมือนพูดปุ๊บแล้วรู้กันอุ้ย <laughs> พูดแล้วรู้กันเงี้ยเหรอ
คนอีสานนะเขารู้อยู่แล้ว
แต่แปลมาเป็นไทยอ่ะคืออะไรอ่ะ
แต่มันต้องแปลได้เออมันต้องแปลได้แต่นึกคำแปลไม่ออกไงว่ามันแปลว่าอะไรคำเนี้ย เป็นตาสั่ง แปลว่าอีหยังวะ เดี๋ยวไปคุยกันเด้อ มึงหนาด้วยมึงหนาด้วย หนาแปลว่า หนาเวียงขนาดแมว
หน้าแบบง้าว
นางสิ
ง้าวอย่างเงี้ย
นางสิ มองหน้าว่าให้กูกิน เกินกูไม่เห็นยังสิ อันนี้ก็คือ
ก็ไม่เผ็ดเนาะ
อันแค่รสหน่อยๆ มันแสบอยู่แต่ว่ามันกินกับอันนี้บ่คือ
มันไม่มันกินเล่นมันเหมาะกินเล่น
เออมันบ่แม่นแนว มันบ่แม่นแนว เขาเห็นเบิร์ดนั่นล่ะเอาไว้อยู่ไหนเขาก็เห็นอันนี้มันบังเขามันไม่ได้บังเขา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่อย่างมันบังกันสั่น อันนี้มันเป็นเดี๋ยวสิทายเบิ่งนะมันเป็นเอียง อันนี้เขาเขากระย่านมันบังเขาก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
กล้อง กล้องมาอยู่ตรงนี้นี่หว่าลืม
อันนี้มันขวดนมเอาขวดนมมาวาง แต่มันมีอันนี้ไหมคุณผู้ชมอหย่างนะหูหิวนะไหม มันอยู่ตรงกลางมันบออันนี้ก็ลบซ้ายลบขวา
หาตั้งใหม่
เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง จะถ่ายให้ดู <laughs> ก็ว่าลบอีหยังวะ
อะไรนะเป็นอะไรนะเมื่อกี้
จะตั้ง
เป็นแบบร่างแท้
ว่าสิกินหน่อยเดียวหน่อยเดียวเก็บไว้เบิ่งดูนี่ สิเบิดละ
เผ็ดแล้วจะอร่อย
มันเหี้ย
อืมอืมขึ้นมาแล้ว
อย่า
อืม ลูกเขย
นี่นี่นี่
นี่
เอาบอเอาบอ
คือฝ่ามืออาฆาต
อย่าอย่าอย่า มันผสมแล้วมันเห็นแล้วเนี่ย
อืมแข็งอ่ะ
มันเห็นแล้วมันผสมแล้วมันจะกิน
ดูหน้ามันก่อน
แมวรับแต่สร้างใส่
อะไรนะ
รับตาสร้าง
หมายถึงว่า
หลับตาสั่ง
หลับตาใส่
มันเฮ็ดตาสิเฮ็ดตาแบบ
อ๋อ
แบบคือทางคอนนั่นสิได้ไหม
อ๋อ
เออหลับตาสั่ง
อ๋ออ๋อตอนนั้นอะไรที่เกียร์ขายังไม่รู้เรื่องเลยมาฟังมาว่าอะไร
หลับตาหลับตาชังน่ะ หลับตาชัง
หลับตาน่ารักเหรอชัง
แบบเหมือนกับหมั่นไส้หลับตาใส่แบบอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ให้กูกินสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เอออธิบายเป็นภาษาไทยป้าอธิบายภาษาอีสานเป็นภาษาอีสานให้ฟังอีกทีเนี่ยเพชรจะเข้าใจไหมคืออะไรวะ
หลับตาสั่งแปลว่าหลับตาชัง หรือมองค้อนนั่นเอง เฮ้ย
ก็ช่างภาษากลาง คนไทย
มองค้อนนั่นแหละมองค้อน
คือน่ารัก ก็มาทำไม
บอแมน
หลับตาน่ารัก
ไม่ไม่ใช่น่ารักน่าชัง ไม่ใช่ว่าน่ารักน่าชัง
อีลูกเขยอะไปแล้ว
มองค้อนมองค้อน
เคลียร์กันเสียงอีใครกันกัน อยู่นอก
ปกติปลาทูคนละตัวนะ อันนี้ตัวเดียวก็กลางคืนอยู่กินเยอะดีแล้ว
มันกินน้ำไปเยอะเลยมันเผ็ด อยากกินนมอ่ะแล้วนมวางโทรศัพท์อยู่อ่ะ เผ็ดไหนดู
เดี๋ยวจะทายให้เบิ่งเด้อว่า อันเอาถุงลบมากินหรือลบอีหยัง โอเค อะไรเด้อ เดี๋ยวกินเสร็จก็สิอาบน้ำนอนแล้ว
ไม่อาบ
เฮ้ย บอกกับว่าไปยังทันละอาบว่าอาบก็คือเก่าอันนี้ บ่มักอาบน้ำ
ไหนมันตัวเองอาบ
อาบจ้านอกจากวันที่แบบว่า
ถ้าคนอาบจากมันต้องมีคำว่าไม่มีคำว่านอกจาก
ไม่ ถ้าไม่มีเหงื่อไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆไม่ได้
อ๋อเพชรก็ไม่มีเหงื่อ
ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะโอเค
พี่ก็ไม่ทำอะไรไปทำงานก็แบบว่าคุยไกลเฉยๆไม่ได้แบบ
คุยกายส้นตีนแล้วไม่ได้ใส่ชุดราตรี
เดินไปเดินมา
โอเคบ๊ายบายไปแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าจะมากินอะไรอีกตอนกลางคืนอันนี้เป็นเมนู รอบดึกซึ่งถามว่าควรกินรอบดึกไหมจริงๆก็ไม่ควรกินนะแต่ว่าถ้าจะกินก็กินเป็นผักกินเป็นน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยกินไปเถอะ กินได้นะจ๊ะ
จริงๆอยากกินนู่นอยากกินนี่นะแต่พอกินปุ๊บอิ่มแล้วมันก็นึกลืมมันก็ลืมไปแล้วก็กินแค่นี้ก็พอแล้ว จริงๆอยากกินแบบชีสเค้กอยากกินอะไรในเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามใจห้ามใจ โอเค อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ
ต้องหอมต้องหอม
กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยแล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์กันให้เยอะด้วยนะคุณผู้ชม ก็ อี พี หน้าจะพาไปกินอะไรหรือว่าจะกินอะไรให้ดูรอบดึกอีกก็เดี๋ยวติดตามดูกันกับจิงโจ้โชว์เจ๋ง อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า <laughs>
<laughs>